วันนี้เราจะพามาเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวบ่อน้ำร้อนอำเภอเบตงนะคะ ตรง เราอยู่ทางเข้า
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพามาเที่ยวบ่อน้ำร้อนกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูกันนะคะ ตรงนี้ค่ะ เราสามารถมาถ่ายรูปได้ด้วยนะคะ อันนี้นะคะเราตั้งจัดไว้ให้อำเภอเบตงจังหวัดยะลานะคะ ที่นี่นะคะมีของดีของดังอร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็สถานที่เที่ยวนะคะ สวยมาก เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูกันแล้วนะคะ แต่อันนี้นะคะเราจะเข้าไปที่สระกันก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าคลิปหน้านะคะเรามาอีกนะคะเราก็จะพาทุกคนไปที่แช่ขานะคะ ไปดูที่สระกันค่ะ
ทำไมไม่พูดภาษาอังกฤษอ่ะ เรียนมาแล้ว
ไม่อยากพูดเลย โอ้ยพูดไม่เป็นเลยนะคะทุกคนพูดไม่เป็นเลย
เอาทางมันอยู่นี่ ไปบ่อลวกไข่ก่อนไหม ไปบ่อลวกไข่ก่อนไป ไปทางไหน
ทางนู้นมีไหมอ่ะ
มี
ไปดูกัน เราข้ามไปตรงนี้ ข้ามมา นี่นะคะทุกคนเราจะพาไปที่บ่อลูกไข่กันหลังแรกนะคะไปกันเลยค่ะ นี่นะคะ
มาเร็วลูกใบเฟิร์น เดินข้างๆยังร้อนเลย บ่อต้มไข่ มีทั้งหมดสามบ่อ
อันนี้เราสามารถนั่งรอหรือว่าจะไปเล่นน้ำก่อนก็ได้แต่ว่าตรงนี้
ตรงนี้
เล่นไม่ได้นะคะ
เล่นไม่ได้นะคะ ตรงนี้ร้อนมาก
อันตรายมากเลยค่ะ อันนี้นะคะข้างนี้ก็สวยงาม
นี่บ่อที่สอง ร้อน ร้อนไหม
นี่อันนี้ก็น่า
นั่งตรงนี้ก็ร้อนนะ
นี่อันนี้ของสุดท้ายแล้วนะคะนี่มีไข่อยู่ด้วยนะคะทุกคน
7 นาทีนะคะ ถึงจะสุกไข่ที่ถึงจะกินได้
ค่ะไปเลยค่ะ ไปดูที่ตรงไหนต่อกันดีนะ เพราะมีหลายที่มากเลยค่ะ ไปดูอีก ตรงไหน ตรงไหน
บ่อแช่
ไปแช่อะไรค่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันก่อนเลย ไข่
กินไม่หมด ร้อนเลยน้ำร้อน มาตอนแดดออก มีนักท่องเที่ยวมาเยอะ
ร้อนมากนะ น้ำร้อนนะคะสามารถรักษาผิวหนังของเราได้ดีค่ะ
ไม่ร้อนเหรอ แค่ลงไปขาก็เหงื่อแตกแล้ว ไม่ร้อนหรอกไปแช่ขนาดนั้น
ทำไมพอมองไกลๆ แล้วว่าตัวหดอ่ะ
<laughs> ตัวหดหมดแล้ว
ตอนแรกเรานั่งเหมือนท่านี้ มันไกลๆ อ่ะ อะไรอย่างนั้นอ่ะ มันหดอ่ะ มันหดเยอะมาก
เห็นแต่ตูด
แต่ว่า
ทำไมตัวหด
หด เพราะน้ำร้อนมันลอยตัวไม่ได้ แต่เราเคยเห็นในติ๊กต็อกทะเลสาบมันคนว่ายน้ำมันเป็นรอยได้ ตรงนี้ไม่ค่อยร้อน
ตรงไหนไม่ค่อยร้อน ร้อนเหมือนเท่ากันหมดทั้งบ่อ
ขาเรามีแผลอ่ะ ขาเธอได้มากเลย พอมองไกลๆ มันดูเล็กขาแกดูตัวหดมาก หัวแกลองยกขึ้นสิ ขาแกอะแต่ได้ ขาแกสั้น ร้อนมากเลย เสียสละเพื่อคนดู
สละเพื่อคนดูเนี่ย
ถ้าน้องดูแล้วตัว ถ้าเราเอาตัวแม่มาทำเป็นแบบ
เลย เล่นนานไม่ได้นะลูก น้ำร้อนนี่เหงื่อแตกเยอะเลย
เล่นนานไม่ได้หรอก เดี๋ยวน่าจะร้อน
มาเล่นใกล้ๆ นี้
ตัวจะหดมาก
ขนาดนั่งอยู่ข้างๆ ยังร้อนเลย ฝนตกไม่ร้อน น้ำอุ่น ก็บอกแล้วว่ามันร้อน ยังจะตุ้มตุ้มตุ้มอยู่
โอ้โห ลูกตุ้มตุ้มเพื่อลูกเสียสละเพื่อคนดู
<laughs> แม่หวานมันนะเนอะ ได้หวานแม่มา ได้ช่วงฟอร์ม ไปกลับไปเปลี่ยน
น้องเขาน่ารัก
อ่ะ เดินกลับแล้วทุกคน ร้อน
ไปอีกคนหนึ่ง ไปกันเลย
เหนื่อยแล้ว ไม่แรงนะ ไป นี่ก็จะเป็นทางเดินนู่น เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนนะคะ สวยมาก พัฒนาใหม่ได้สวย
ตอนนี้ก็จบคลิปกันแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรมาฝากอีกก็ไปคอยลุ้นกันนะคะ บ๊ายบาย